สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ นี่ครับ ทุเรียนครับ เพิ่งกินเป็นครั้งแรก ขอบคุณนะครับ
บอกเคสพิเศษอะไรไม่รู้บอกเคสพิเศษลองเคสพิเศษ
อื้อหือ
ลองอะไรนะ
หวาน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 
ลองผ่าเคสพิเศษก่อน
อื้อหือ นี่ครับ
บอกว่า
ภู
สิบปีคุณสิบปีบอกว่าบอกลองเคสพิเศษ
อื ม
ตอน
อืมคำใหญ่ๆอื้อหือ
กว่ายังไงห้าทุ่มกว่า อ่าโอเค
นี่ครับนี่ครับ
หลังจากนั้นทำไงครับพ่อก็ตอนนั้นอะกินทุเรียน
อื
มันเสร็จ
ม
มันเป็นมารอเพื่อมา มารอตลอดมันเป็นเช้า
ขอบคุณพี่หมีมากๆนะครับ ที่ ส่งทุเรียนมาให้กินนะครับ
พ่อก็อยู่ดูแลน้องตลอด
อืม
คือน้องตอนที่เข้ามาเนี่ยประมาณห้าทุ่มประมาณห้าทุ่มกว่าครับหลังที่ออกไปจากบ้าน
อืม
เขามีหมอผ่าตัดที่เราไม่ได้
อืม
ช่วงห้าทุ่มกว่าผมตีห้าทุ่มครึ่งแล้วกันครับห้าทุ่มครึ่ง ไปถึงเช้า
อืม
น้องมีอาการยังไงบ้าง
อืม
ก็หยอดเหมือนเดิมก็ยังทุรนทุรายเหมือนเดิมเลย มีหมอ หมอนะ
อืม
หมอที่ไม่ใช่พยาบาลนะพ่อเป็นคุณหมอใหญ่เนี่ยเข้ามาปลุกน้องช่วงเวลาประมาณห้าทุ่มกว่าไปถึงเช้าอืมมีแค่พยาบาลมาดูแต่เราดูไม่
อืม อืม
ว่าอะไร
เวิร์กสับ
แล้วน้องก็ดิ้นปวดท้องพ่อไม่ไหวแล้วครับปวด ปวด บอกไม่ไหวครับ
อืม
แล้วพอพอไปถึงเช้าเสร็จปุ๊บยังไงต่อครับพ่อ
อื
ก็
ม
หมอหมอบอกยังไงโมง โมง
อื
สองโมงครับสักโมงสองโมงนะ
ม หมดแล้ว
เช้ามาหมอก็มาดูหมอก็มาดู แต่บอกว่าน้องเป็น
อืม
ไส้ติ่งอักเสบและก็แตก